สำหรับคลิปในวันนี้ ก็มีผู้ถาม มาบอกว่า หลวงตาครับเขาบอกว่านั่งสมาธิแล้วจะเห็นแสงสีขาว ผมนั่งแล้วยังไม่เห็นแสดงว่าปฏิบัติยังไม่ถึงใช่ไหมครับ อืมอันนี้นะ เรานั่งสมาธินี่เราต้องการอะไร สมาธิแปลว่าตั้งมั่น ความตั้งมั่นจะเกิดขึ้นได้จากการเจริญสตินั่นเองสติแปลว่าระลึกรู้หรือระลึกได้ระลึกรู้ ระลึกรู้อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อยู่กับสิ่งนั้นให้นานๆให้ชัดเจนและต่อเนื่องแล้วจนกระทั่ง ความตั้งมั่นเนี่ย มันบังเกิดขึ้นแล้วมันก็ไปถึงที่สุดตั้งมั่นถึงที่สุดมันก็จะปล่อยวางแต่ความตั้งมั่นนั้นยังอยู่จากหยาบไปสู่ละเอียด อันนี้นะความตั้งมั่นมันเกิดขึ้นมันมีมีมีหยาบมีละเอียดมีภายนอกมีภายใน เพราะขันธ์ห้าเนี่ยมันมีทั้งภายนอก ก็ที่ร่างกายของเรานี่เป็นมหาภูตรูปเนี่ยสมมติว่ายกตัวอย่างว่ารูปแล้วกันรูปก็มีมหาภูตรูปแล้วก็มี ส่วนที่อยู่ภายในคืออุปาทายรูปมีส่วนละเอียดตามลำดับขึ้นไปแล้วแต่เราจะทำได้ทำถึงขนาดไหน สิ่งที่เราเห็นภายนอกโดยตานอกเราได้นี่อย่างเช่นเราดูกล้องเเราเราเห็นรูปเห็นได้ยินเสียง ได้กลิ่นได้รสการสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งธรรมอารมณ์ที่ชอบใจไม่ชอบใจเนี่ยทุกคนในโลกเนี่ย ที่มันไม่มีการพิการเนี่ยมันย่อม นะทำให้สิ่งเหล่านี้ได้หรือว่าพิการแล้วแต่ว่ามันมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่พอจะรับอารมณ์ได้ อาจจะรับทางตาหรือตาบอดก็รับทางหูหูไม่ได้ยินอีก แล้วจมูกได้กลิ่นก็รับทางกลิ่นเงี้ยสลับกันไป เราพูดถึงทวารเนี่ยมันมีอายตนะภายในก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะภายนอก ก็เป็นรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์ที่มันเข้าคู่กันตา นะรูปกระทบตาเสียงกระทบหูกลิ่นกระทบจมูกรสกระทบลิ้นสัมผัสกระทบกายอารมณ์กระทบใจ แล้วมันก็มีถึงว่าเรียกว่าวิญญาณตาหูจมูกลิ้นกายใจวิญญาณก็คือจิตนั่นเองวิญญาณแปลว่าการรับรู้ วิญญาณตามีหน้าที่ในการรับรูป รับรู้ทาง รูปก็คือ จิตที่ทำหน้าที่ วิญญาณก็คือจิต จิตที่ทำหน้าที่รับรูปในการเห็น จิตในหน้าที่ รับเสียงในการได้ยิน จิตในการจิตจิตทำหน้าที่ในการ นะได้รับกลิ่น จิตหน้าที่ในการรับรสก็วิญญาณลิ้น จิตหน้าที่ในการรับสัมผัสก็คือวิญญาณกาย จิตหน้าที่หน้าที่ในการรับอารมณ์ ก็เรียกว่า มโนวิญญาณ วิญญาณใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องไอ้ที่เห็นนี่เนี่ยเราเห็นเนี่ย ถ้าเรานั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็เห็นคอมพิวเตอร์เหมือนกันถ้าตาไม่บอดนะนะกายมนุษย์เนี่ย มันก็เห็นเห็นเห็นชัดไม่ชัดยังไงก็ขึ้นอยู่กับตาสั้นตายาวหรือตามีต้อมีอะไรแต่มีอะไรเนี่ย ถ้ามันเป็นตาที่ปกติแล้วโดยธรรมชาติแล้วมันก็เห็นเหมือนกันนั่นแหละนี่เรียกว่าเห็นภายนอก เห็นเนี่ยทำไมถึงเห็นเนี่ย ก็มันมีรูปอะมีคอมพิวเตอร์อะแล้วก็เปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาแล้วเราก็มีตาเนี่ยเห็นไหมอายตนะภายในภายนอกเนี่ยมันมาสัมพันธ์กัน ถ้าคนตายมันก็มีตาเหมือนกันมีแล้วก็คอมพิวเตอร์ก็มีถึงเปิดให้คนตายดูว่าคนตายก็คงจะไม่รู้เรื่องอะไรที่มันรู้เรื่องก็เพราะมันมีจิตหรือมันมีวิญญาณแปลว่าการรับรู้ การรับรู้ทางตานั่นเองที่มันเห็นเพราะว่ารูปมากระทบตาปุ๊บวิญญาณออกมารับรูปที่ตา มันก็เห็นที่ตาเนี่ยทุกคนนี่นี่เราพูดถึงส่วนหยาบนะ จิตหยาบจิตที่มีความคิดนึกจิตก็คือ วิญญาณนั่นเองที่มีทำหน้าที่ในการ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็นี่เมื่อจิตเนี่ยมันรับรูป นะ ตาก็เห็นรูป แล้วจิตก็วิญญาณนี่ก็เกิดขึ้นแล้วก็นำไปรายงานกับใจไปบันทึกที่ใจ นั่นในส่วนของเจตสิกที่เป็นส่วนของสัญญาสัญญาเจตสิกขึ้นมาบันทึกที่ใจ ใจประกอบไปด้วยเจตสิกกับจิตนั่นเอง จิตก็คือวิญญาณเจตสิกก็คือเวทนาความเสวยอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆสัญญาความจำได้ไม่รู้ สังขารการปรุงแต่งคิดนึก อันนี้พูด พูดอยู่บ่อยๆนะ คงจะไม่เบื่อแล้วมั่งพูดแล้วเป็นการทวนไปด้วยหรือคนที่ไม่ได้ไม่ได้ยินได้ฟังไม่รู้ความหมายก็จะได้รู้ไปด้วยคนที่รู้ความหมายแล้วก็ถือว่าเราฟังเพื่อทบทวน ประโยชน์ย่อมสำเร็จกับคนผู้ทำ โดยไม่เบื่อหน่ายประโยชน์ย่อมไม่สำเร็จโดยชอบกับผู้ทำโดยเบื่อหน่ายถ้าเบื่อฟังเบื่ออะไรแล้วก็มันก็ประโยชน์ก็สำเร็จยากแล้ว หรือไม่สำเร็จแต่ได้ได้ได้ยินได้ฟังเป็นการทบทวนเหมือนกัน เหล็กมันเกิดสนิมแล้วก็รีบขัดนะ มันก็สะอาดขึ้นมาอีกหนึ่ง ไอ้นั้นเนี่ยมันจะสำเร็จโดยชอบกับทำผู้ทำจนไม่เบื่อหน่ายเพราะนั้นเราฟังเรามีหน้าที่ฟังฟังโดยไม่เบื่อหน่ายผู้พูดก็ยังไม่เบื่อหน่ายเลย ถ้าผู้ฟังเบื่อหน่ายก็ไม่รู้จะว่าไงนะแต่ถ้าไม่เบื่อหน่ายนี่มันจะเข้าไปอยู่ในใจจะเกิดความรู้ความชัดเจนขึ้นมาความเข้าใจขึ้นมา เพราะนั้นวิญญาณเนี่ยก็คือจิตก็มีหน้าที่ทำการรับรู้ในสิ่งต่างๆเมื่อเราดูแล้วเนี่ยเราเจริญสติ ถ้าอยู่ที่ตา พอเราเจริญสติอยู่ที่ตานานๆก็อยู่ที่กายนานๆเนี่ยกายเคลื่อนไหวใจคิดนึกอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเราอยู่นานๆเนี่ยมันก็จะไป ตอนแรกเนี่ยมันก็จะมีไอ้สิ่งที่มามาเบนเราจะเจริญสติที่กายซะหน่อยนึงโอ้ มารก็จะคอยจะมาขวาง นะเดี๋ยวไอ้นนเดี๋ยวไอ้นี่ เราจะนั่งสมาธิซะหน่อยนึงนะเดี๋ยวก็จะเข้าห้องน้ำเดี๋ยวก็ขี้เกียจขี้ค้านอะไรเนี่ย <laughs> มันมันเขาจะมาขวางขวางโลกอยู่ ไม่ให้เราบรรลุความดี เพราะฉะนั้นเราเจริญสติเนี่ยสมมติว่าดูลมหายใจดูความรู้สึกที่ลมกระทบมันก็เอาแล้วเดี๋ยวอย่างโน้นเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวอย่างนั้น ขอให้เราเจริญสติอยู่กับลมหายใจความรู้สึกที่ลมกระทบต่อไป นะเพื่อการยืนหยัดหนึ่งครั้งสองครั้งลมหายใจหนึ่งคู่สองคู่สามคู่แล้วก็เจริญสติอยู่กับความรู้สึกที่ลมกระทบอยู่อย่างนั้นนะมารจะมากิเลสมารจะมาราคะโทสะโมหะอดหูฟุ้งซ่านขันธมารเทวบุตรมาร อภิสังขารมารอะไรจะมามัจจุมารจะมาเนี่ยถ้าเราเจริญสติสัมปชัญญะอยู่เดียวอย่างเดียวตายเป็นตายเราถือว่าพระพุทธเจ้าสอนว่ามีตนมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่ง นะพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ให้เกาะความรู้สึกเราก็เกาะความรู้สึก เราไม่ต้องไปวิ่งตามพระพุทธเจ้าแบบพระวักกะลิหรอก พระพุทธเจ้ายังขับไล่วักกะลิเธอจะมาตามดูกายเน่ากายเปื่อย จะตามตถาคตภายนอกอยู่ไงผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา นั่นมันต้องไปเห็นภายใน เห็นธรรมกับธรรมะของที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนว่าให้เจริญสติสัมปชัญญะเราให้น้อย เราเจริญสติสัมปชัญญะพอ เราเจริญมากๆมากๆสติมากเข้าสมาธิมันก็เกิดอยู่กับสัมปชัญญะ สิ่งอื่นที่จะมาลมซ้ายขวาหน้าหลังล่างบนจะกระพัดเมื่อไอตัวกิเลสตัณหาตัวมารทั้งหลายจะพัด แย่เราเราไม่ไปเดี๋ยวมันก็หมดแรงแรงไปแล้วก็ไอ้กำลังของสติสัมปชัญญะมันก็มากขึ้นเรียกปัญญาพละสติพละสมาธิพละกำลังของสมาธิเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นมันจะไปถึงที่สุดทุกข์ดูแล้วไปแสบจมูกเลย เดี๋ยวมันจะปล่อยวางเองทุกข์มันก็จะดับไปเองแล้วก็เกิดกลายเป็นเขาเรียกว่าเข้าไปเห็น ถ้ามโนวิญญาณยังไม่ผ่านสมองยังไม่โป่งทุกทวารยังไม่เห็นพระไตรลักษณ์จริงๆนะแต่เห็นความทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแบบสมถะ ก็จะได้ปัญญาเหมือนกันปัญญาแบบรู้จักรู้จักวางอารมณ์ดูเห็นลมหายใจเข้าออกเองอันนี้เรียกว่า เป็นปัญญาโลกิยะ แต่ถ้าตัดละอุปทานภายนอกได้ขันธ์ทั้งห้าได้อุปทานในลมได้เนี่ยก็เข้าสู่วิปัสสนา เห็นรูปและก็นามค่อยๆดับหยาบไปหาละเอียดจนกระทั่งเป็นพระโสดาบันนู่นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเจริญเจริญสติ นะให้ตรงลมหายใจเนี่ยพอดูมากๆก็จนชัดเจนจนต่อเนื่องดูให้มันต่อเนื่องจนจะเป็นสมาธิแล้วจนกระทั่งผ่อนวางจนกระทั่ง อ่าจนกระทั่งเข้าถือลมละเอียดแล้ว นั่นแหละ นะมันจะวางจากส่วนนอกส่วนในเพราะฉะนั้นผู้ถามถามบอกหลวงตาครับเขาบอกว่านั่งสมาธิแล้วจะเห็นแสงสีขาวผมนั่งแล้วยังไม่เห็นแสดงว่าปฏิบัติยังไม่ถึงใช่ไหมครับ จะว่ายังไม่ถึง อาจจะมีส่วนนิดนึงเพราะว่า ถ้าคนที่มีวาสนาในที่จะเห็นแสงได้เนี่ยเนื่องจาก